ได้บอก พวกเราชาวอรัญประเทศ อย่าง ท่านแรกครับท่านพีรศักดิ์ พอจิต สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธาน กรรมการดำเนินกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา ท่านที่สองครับนายชาญวิทย์ วสยางกูล อนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติและกิจกรรมอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ และท่านที่สามครับนางสาวนภาพรใจสัจจะรองเลขาธิการวุฒิสภาครับ
กับผมนายเกียรติศักดิ์ จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้บริหาร ท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยทุกคนในที่นี้ ขอต้อนรับท่านและคณะด้วยความเคารพอย่างสูง ผมขอรายงานสถานการณ์อุทกภัย ของจังหวัดสระแก้ว ซึ่งได้รับผลกระทบ จากอิทธิพลพายุดีเพชรระดับหนึ่ง ได้กล่าวแสดงความห่วงใยและให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระแก้ว และมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและชุดยารักษาโรคตามลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญครับ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ดังกล่าวได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
นะครับความห่วงใย ความปรารถนาดีที่คณะวุฒิสภาพร้อมกับคณะอนุคณะกรรมการที่ผมเป็นประธานคณะกรรมการอยู่มีเกินร้อยเดิมนะครับวันนี้เรามาเพื่อมาให้กำลังใจ ซึ่ง เราอยากจะมอบให้กับผู้ป่วยที่ติดเตียงซึ่งวันนี้ก็คงอาจจะมาที่นี่ไม่ได้ จำนวนที่เรานำมามอบทั้งหมดในวันนี้นะครับก็พันชุดเป็นถุงดอน ก็สองสามร้อยคนเอาอุปกรณ์กีฬาไปมอบให้ เอา ก็ ขอโอกาสนะครับว่า ได้ขึ้นมาอยู่ในที่เวทีตรงนี้แล้วก็อยากจะสื่อสาร เลยสร้างใหม่ประมาณปีสองพัน
ส่งให้ตัวแทน ส่งให้สิบหกท่านนะครับรีเลย์ของไปครับรีเลย์ของไปแถวแรกยังไม่ได้นะครับแถวแรกของ ตัวแทนตำรวจภูธร ภาพนะครับ
ไม่ถึงนะคะตอนนี้นะคะร่วมกันนะคะค่ะสักครู่นะคะตอนนี้ก็ ขบวนการนะคะได้มอบถุงชีพก็เจ้าหน้าที่นะคะนำเรียงขึ้นไป
ได้นำ ถุงยางชีพพร้อมกับ เครื่องอุปโภคบริโภคครับแล้วก็แพมเพิร์สสำหรับผู้ป่วยติดเตียง มาให้กำลังใจมาเยี่ยมเยียนพี่น้อง ชาวอำเภออรัญประเทศ
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีการถ่ายภาพนะคะ
จังหวัด สระแก้วนะครับ
ของนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของสถานการณ์การเยียวยาเนี่ย ราชการนี่ทันอกทันใจนะครับจากการที่ได้รับรายงานจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็วุฒิสภานอกจากการมาให้กำลังใจมาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนแล้วก็ มาถือโอกาสได้ให้ข้อมูลข่าวสารใน ปัญหาความเดือดร้อน ภายในพื้นที่ที่เราลงไปแล้วก็ถือโอกาสที่ได้ซักถามปัญหาประเภทประเภทนี้ไปด้วยนะครับ